นมัสการหลวงพี่เก่งด้วยนะครับ
สาธุโยมเจริญพร
<laughs> ครับโอเควันนี้ก็ นะครับขออนุญาต เพื่อนๆที่รับชมเนาะเพราะว่าเดี๋ยวแมนขออนุญาตนั่งเท่ากับหลวงพี่เก่งนะครับขออนุญาตนะครับ
ได้โยม
ก็เดินทางนะครับมานครปฐมเนาะวันนี้มาอยู่จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรานะครับ
อำเภอบางน้ำเปรี้ยว
บางน้ำเปรี้ยววัดอะไรนะครับ
วัดวิเวกวนาราม
วิเวกวนารามนะครับตอนแรกก็ search ไปขึ้นเชียงใหม่เลย9 ชั่วโมงว่าเอ๊ะหลวงพี่เล่นแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่นะมันมีหลายที่
มีหลายที่วัดวิเวกวนาราม
ใช่ไหม ปักหมุดมากับเพื่อนเพื่อนบอกเฮ้ยไปนครนายกมาเนี่ยเกือบไปแล้วนะแต่ดีโชคดีมาถูกขึ้นทางด่วนมาอ่ะเดี๋ยวเราก็มาสัมภาษณ์แบบสบายๆเนาะ
ครับ
เพราะว่าอย่างเคสหลวงพี่เนี่ยเป็น เคสที่หายจากแพนิคเนาะหายแบบจริงๆนะครับแล้วเป็นเคสพิเศษด้วยนะเพื่อนๆเพราะว่าปกติพวกกาแฟพวกเนี้ยมันจะกระตุ้นเนาะอาการ
ครับ ครับ
จะไม่ให้กินเลยหลวงพี่นี่ไม่รู้แอบกินตอนไหนนะทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่นะมาโชว์ด้วยเนี่ยโยมพี่กินอยู่เฮ้ยแสดงว่ามันดีจริงนะครับ
กินอยู่ ครับ
แล้วอังั้นเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยหลวงพี่เนี่ยเป็น แพนิคเนี่ยก่อนที่จะมาหายมาเจอแมนอะมานานกี่ปีแล้วครับ
เป็นประมาณปีห้าห้าห้า ประมาณปี6เดี๋ยวก่อนนะปีนี้มัน68ใช่ไหม
ครับ
หลวงพี่เป็นหนักๆเลยปี67
ก็ประมาณ
66คือ67ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคนี้
อ๋อคือมีอาการมาตั้งแต่67แล้ว
มีคือ67คือมีอาการหมายถึงว่าอยู่ดีหัวใจมันเต้นแรง
อ่า
ทำงานวัดอยู่อย่างเงี้ยทำงานวัดแล้วหัวใจมันเต้นแรงพอเต้นแรงเสร็จปุ๊บมันแน่นหน้าอกเหมือนมีคนมาทับที่หน้าอก
ครับ เต้นแรง ครับ อือฮึ
แล้วโยมเขาพาไปส่งโรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยว
ครับ
ก็เอ็กโคหัวใจพอไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอาการหายไปเอง
อ๋อ
แล้วคุณหมอจากที่บางน้ำเปรี้ยวก็ส่งหลวงพี่กลับเพราะว่าอาการหายไปเอง
ครับ
แล้วหลวงพี่ก็ไม่มั่นใจตัวเองก็เลยทำการ เข้ากรุงเทพไปรักษาไปวินิจฉัยว่าตัวเองเป็นโรคอะไร
ครับ ครับ
แล้วเข้าที่โรงพยาบาลกรุงเทพก็ไปตรวจ เอ็กโคหัวใจ เกี่ยวกับระบบหัวใจทั้งชุดเลยก็ไม่พบอะไร
ครับ
แล้วก็มันก็หายไปเองโดยฉับพลันแล้วคุณหมอเขาก็ไม่ได้บอกว่าอะไร
ครับ
แล้วมาเป็นมันกำเริบอีกทีนึงเมื่อปีที่แล้วประมาณเดือนพฤศจิกา
ครับ
ปีที่แล้วปีที่ผ่านมาเนี่ย
5 เดือนประมาณ 4-5 เดือนได้ครับ
5 เดือนปีที่แล้วพฤศจิกานี่เป็นหนัก เป็นหมายถึงว่าเป็นตอนพฤศจิกา5 6 6 8 6 8นี่เริ่มเป็นหนักแล้วหมายถึงว่า
อ๋อ
กระสับกระส่ายแต่กาแฟก็ยังฉันอยู่ทุกวัน
อืมเติมไม่ขาด <laughs> ครับ
ไม่ขาดเพราะว่าหลวงพี่ก็คือฉันทุกวันแต่ก่อนหลวงพี่ฉันคาราบาวแล้วหลวงพี่ทำ
อืม
IF มา
โอ
ก็เล้ยเลิกจากคาราบาวมาเปลี่ยนเป็นกาแฟดำ
กาแฟดำอาครับ
ก็กินมากินเพื่อที่ว่ามันทำงานคือมันจะไม่นอนหลวงพี่จะเป็นคนไม่นอนกลางวันไม่ชอบนอน
อ๋อไม่ชอบนอนกลางวันครับผม
ก็กินกาแฟมันก็ทำงานวัดจนมีอาการหัวใจเริ่มทำไมมันเต้นแรง
ครับ
เต้นแรงขึ้นแล้ว
รอบ2นี่หนักเลย
รอบสองหัวใจเต้นไว
ครับ
ไวแล้วเหนื่อยง่าย
เหนื่อยง่าย
พอเหนื่อยพอหัวใจเต้นไวแล้วมันเหนื่อยไงโยมหมายถึงว่าเหนื่อยง่าย
ครับ
เหนื่อย แล้วก็ยังไงอะ กระสับกระส่าย
ครับ
นอนไม่หลับ
อืมอาการมีประมาณนี้
มือคือก่อนที่มันจะเป็นหลวงพี่ก็ฉันกาแฟตามปกติ
ครับ
ก็ฉันทั่วไปไม่มีอะไรแต่อาการมันเริ่มมีขึ้นที่ว่าหัวใจเริ่มสั่นแล้ว
ครับ ใจสั่น
ช่วงพฤศจิกาเนี่ย
อาครับ
หัวใจสั่นมือสั่น
ครับ
แล้วทีนี้ก็กลัวไงเวลาหมายถึงว่ากลางคืนเนี่ยกลัวว่า
ครับ
เราจะตายไหมอะไรเงี้ยจะตุย
อ๋อ มันรู้สึกแบบนั้นจริงๆอาครับ
เนี่ย ว่า จะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยจะตายไหมอะไรไหม ก็กลัว
ครับ
ก็เลยกลับไปเอ็กโคหัวใจอีก
เอาอีกรอบหนึ่ง
กลับไปอีกรอบนึง
ครับ
กลับไปที่โรงพยาบาลเก่าที่กรุงเทพ ก็ไป ทั้งเอ็กโคหัวใจแล้วก็ พอเอ็กโคเสร็จปุ๊บตรวจไทรอยด์
อืมครับ
คุณหมอบอกว่าถ้าหลวงพี่หัวใจหลวงพี่ไม่มีแล้วหลวงพี่ขอดูไทรอยด์
ครับ
หลวงพี่ก็ใจไม่ดีแล้วเพราะคุณหมอบอกเช็คหัวใจแล้วไม่มีอะไรแต่ขอตรวจไทรอยด์
อ๋อ ครับ อืม
คุณหมอบอกว่า ให้ขอดูตรวจไทรอยด์พอตรวจไทรอยด์เสร็จปุ๊บไม่มี
ครับ
พอไม่มีเสร็จปุ๊บคุณหมอ เขียนไปพบแพทย์เลยพบจิตเวช
เข้าจิตเวชอีกแล้ว
เขาบอกว่าหลวงพี่เป็น
ทางเดียวกันหมด
เขาบอกว่าหลวงพี่น่าจะเป็นแพนิค
<chuckles> อ๋อ
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าให้หลวงพี่อ่ะแล้วหลวงพี่ก็ไม่เข้าใจว่าแพนิคคืออะไรเพราะยังไม่รู้ไง
ครับ ครับ
เขาก็บอกอาการมาให้หลวงพี่อ่ะ คือพฤศจิกาเนี่ยแล้วหมอนัดหลวงพี่ช่วงธันวาแต่พอดีใบที่หมอนัดเนี่ยหลวงพี่ หาไม่เจอเพราะหลวงพี่ยังไม่ได้ไป
ครับ อืม
ก็คือว่ากะจะไปอยู่แล้ว
อ๋อหมอจิตเวชเนี่ยใกล้แล้ว
ก็คือเพราะคื
<chuckles>
อเขานัดหลวงพี่แล้วไงช่วงธันวาเนี่ยหลวงพี่ก็ต้องไป
ครับผม ครับ ครับ
แล้วจังหวะว่า หลวงพี่ดู YouTube ก็ไม่เห็นจะมาเจอกับโยม
ครับ อ๋อเจอกับผมนะเจอกับแมนครับผม
ใน เจอในที่ YouTube อ่ะหลวงพี่ก็
ครับ
นี่มันโลกเดียวกันเลยที่เกิดที่หลวงพี่เป็น
ครับ
หลวงพี่ก็ยังไม่กล้าสั่งนะ
ครับ
เพราะกลัวหมายถึงว่ากลัวโดนหลอกโดนอะไร
ครับ
แล้วก็เลยหลวงพี่ก็วันแรกหลวงพี่ก็เลยลองทักหาโยมอ่ะที่ว่าโทรคุยแล้วไปเจอเสมียน
ครับ อ๋อแอดมินอ๋อ
แอดมิดโยมรับ
ครับผมครับผม
หลวงพี่ก็ยังไม่กล้าสั่ง
ครับ
จนมาคุยกับโยม
ครับ
ก็ลองได้มากินตัวเนี่ยของโยมกระปุกแรก
ครับ
ก็ได้ทำการสั่งไปทำการสั่งซื้อ
สั่งไปกระปุกหนึ่ง
สั่งไปกระปุกแรกมันก่อน
ครับ
แต่ก่อนที่จะมาเจอโยมหลวงพี่ได้เลื่อนดูแล้วที่ว่าโยมไปสัมภาษณ์แต่ละเคสของโยมมา
อ๋อเลื่อนดูอยู่หลายคนใช่ไหมครับ
เลื่อนดูอยู่หลายคนมันก็แล้วจังหวะมาเจอเคสหลวงพี่ประสิทธิ์
หลวงพี่ประสิทธิ์
มาเจอเคสนี้อ๋อเป็นพระเหมือนหลวงพี่เลย
พระเหมือนกันเลยอา <chuckles> ครับ
หลวงพี่ก็ 80% แล้ว
อ๋อ 80% นี่
80% คือเชื่อ
หน้าม้าอ๋อเอาแล้วอ๋อเชื่อใช่ไหมอ๋อ
เริ่มเชื่อแล้วไงเพราะมันมีเพราะหลวงสัมภาษณ์หลวงพี่ประสิทธิ์เคสแรก
<chuckles> ครับ
หลวงพี่ก็เริ่มเชื่อแล้ว หลวงพี่เลยตัดสินใจทำการสั่งซื้อกับโยมไปหนึ่งกระปุก
<chuckles> ครับ
พอกินพอสั่งมาได้ก็ลองฉันดูวันละ2 เม็ดก่อนนอน
ครับ
3 วันแรกยังไม่เห็นผล
ครับ
จนอาทิตย์กว่าเริ่มมี ปฏิกิริยาแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับ
คือจากหลวงพี่ปกติหลวงพี่จะเป็นคนนอนประมาณ5 ทุ่ม
ครับ
ปกติโดยทั่วไปแล้ว พอมากินยาของโยมดูก็ประมาณ 3-4 ทุ่มเริ่มง่วงแล้ว
อ๋อครับผม
ก็มันก็หลับก็
แต่ก่อนหน้านั้นนอนไม่ค่อยหลับ
คือแต่ก่อนนั้นกระสับกระส่ายแต่คือถามว่าหลับไหมห
อ๋อก็สบาย หลับ
ลับปกติแต่มันจะหลับยากหน่อย
หลับประมาณกี่โมงครับหลับยากนี่
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนแล้วมีตื่นกลางดึกด้วยไหมมีไหมครับ
เป็นบางช่วงโยม
เป็นบางช่วง
ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับผม
ก่อนที่ยังไม่ได้กินสมุนไพรโยมนะ
อืม ครับ
พอจนมาได้กินสมุนไพรโยมก็ อาทิตย์แรก เริ่มแบบมีปฏิกิริยาแล้วเริ่มง่วง 3-4 ทุ่ม
ครับ
ก็กินมา เรื่อยก็อาการเริ่มแบบดีขึ้นแต่ยังไม่ได้แบบดีทีเดียว
ครับ
เริ่มมีปฏิกิริยาก็คือมันรู้สึก สบายตัวเริ่มดีขึ้นแต่กาแฟก็ยังแต่คือ3 วันแรกหลวงพี่ไม่ฉันกาแฟนะ
อ๋อ
เพราะหลวงพี่กลัวที่โยมบอกหลวงพี่กลัวหลวงพี่เลยไม่กล้ากิน
ทำตามคำแนะนำไว้ก่อน <laughs> ครับ
พอ3 วันหลวงพี่หยุดไปวันที่4มันดีขึ้นไง
อ๋อครับ
วันที่4มันดีขึ้นหลวงพี่ก็
ก็จิบเสียหน่อย
เลยเราก็กินมาตลอดถึงทุกวันนี้
<chuckles> โอ้โฮครับแล้วไอ้ที่บอกว่าอาทิตย์กว่ามันเริ่มเห็นผลเนี่ยมันดีขึ้นยังไงอยากให้หลวงพี่แบบไล่ step ให้หน่อยว่ามันดีขึ้นยังไงจนทุกวันนี้มันเหมือนจะไม่มีอาการแล้วใช่ไหม
มัน ใช่โยมคือมันดีขึ้นหมายถึงว่าใจคือหลวงพี่ก็กินกาแฟ
ครับ
วันที่4ก็ลองกินดูใจก็คือไม่เต้นแรงก็คือปกติเหมือนคนทั่วไปเนี่ยโยม
ครับ อือฮึ ไอ้ใจแบบไม่เต้นแรงกลับมาปกติเนี่ยประมาณกี่วันครับหลังกินสมุนไพรตัวเนี้ยบางคนอะชอบถามผมว่ากี่วันเนี่ยถึงจะเห็นผลเห็นการเปลี่ยนแปลงเอ่อคือแต่อืม
คือมันอย่างนี้มันบอกไม่ได้โยม
อ๋อ
มันบอกไม่ได้ว่ามันจะไม่เต้นตอนไหน
ครับ
แต่สรุปง่ายๆว่าพอลองมากินสมุนไพรของโยม
ครับ ครับ
อาการก็ดีขึ้นหัวใจก็ไม่เต้นก็ไม่กระสับกระส่าย
คือสั่งไปกระปุกเดียว
กระปุกเดียว
ไอ้กระปุกแรกเนี่ยถ้าอาการดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหลวงพี่ถ้าให้เป็นตัวเลขอะเดี๋ยวให้เขาไปตีกันเองประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
หลวงพี่ว่าน่าประมาณมีครึ่งหนึ่ง 50%
50% นะ
เพราะว่าพอกระปุกแรกมันใกล้จะหมดนะ
ครับ
หลวงพี่ก็เราคิดไปเองไหม
อ๋อว่ามันคิดไปเอง
มันใช่ว่าทำไมหลวงพี่อาการมันดีขึ้นหลวงพี่ก็
อ๋อ
ลองหมายถึงว่าเราคิดไปเองไหม
อ๋อครับ
แบบว่ามันมีความรู้สึกดีขึ้นน่ะ
อ๋อ มันดีจริงๆหรือเราแค่คิดไปเองอ๋อ
ใช่หรือคิดไปเองไหม
ครับ
แล้วหลวงพี่ก็ลองหยุดไป หมายถึงกระปุกแรกนะ
ครับ
หลวงพี่ก็ลองหยุดฉัน3 วัน
ครับ
ดูได้อาการมันจะมาอีกไหม
ครับ
หัวใจสั่นอะไรสั่นเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่มีโยม
มันก็ไม่มีครับโอ้เยี่ยมเลย
แต่คือตอนนั้น กลัวโยมหมายถึงว่าเรากลัวแบบ มีความรู้สึกหวาดกลัวทำนู่นทำนี่กลัวคนนู้นคนนี้กลัวญาติโยม
ครับ
กลัวไปหมดเลยยิ่งกินกาแฟด้วย
ไอ้นั่นคือตอนย้อนกลับไปตอนเป็นหนักๆใช่ไหมอ๋อมีอาการกลัวด้วยอ๋อโอเคครับ
ใช่ กลัวด้วย มือสั่นมือสั่นเท้าสั่น ตัวสั่นมือสั่นหมดเลยโยม
อืม คืออยากรู้ว่าอาการพวกเนี้ยมันกระทบในการใช้ชีวิตเราไหมครับหรือว่ามัน เป็นยังไง
มันดีอย่างหนึ่งมันชอบเป็นกลางคืนโยม
โอ้โฮ
มันจะเป็นเฉพาะใกล้ๆนอน
อ๋อครับ
แต่กลางวันน่ะอย่างถ้าเจอ ตอนนั้นหลวงพี่ไปโรงพยาบาลไม่ได้เพราะตอนนั้นหลวงพ่อเจ้าวาดเข้าโรงพยาบาล
ครับ
แล้วหลวงพี่ต้อง ไปคอยดูแลแก
ครับ
แล้วที่หนักๆล่าสุดเลยเนี่ยคือหลวงพี่ไปรับหลวงพ่อ
ครับ
ก่อนที่ยังไม่ได้กินยาของโยมนะ
ครับ
ไปรับหลวงพ่อที่โรงพยาบาลแล้วจังหวะมันมีเตียงพระอาพาธเนี่ยใส่สายใส่อะไร
อืม
โยมเชื่อไหมหลวงพี่ถือกาแฟอยู่มือสั่นอย่างเงี้ย พับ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 เลยแก้วสั่นเพราะคือเราเห็นสิ่งแวดล้อมไง
อืม ครับ
ที่โรงพยาบาลอ่ะ
อ๋อ
พระสงฆ์นอนเรียงเลย
โอ้โฮ
แล้วมันมีกลัวขึ้นมา
ครับ
มือสั่นตัวสั่นจนพยาบาลถามว่าหลวงพี่เป็นอะไร หลวงพี่ก็ไม่ได้บอกอะไรก็หลวงพี่ก็ลองนั่ง พอนั่งดูเสร็จปุ๊บก็สั่น เพราะมันมี เขาเรียกว่าอะไรแพนิคคือมันมีหวาดกลัว กลัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นสภาพแวดล้อมพระแบบ พระอาพาธเลยโยมสถานที่มันไม่อำนวย
อืม ครับ
นั่นน่ะมีไฟนั้นหนักสุด
อืมโอเคแล้วก็ยาวมาสรุปอะหลวงพี่กินไปประมาณกี่กระปุกถ้าทั้งหมดอะ
ตอนนี้ทั้งหมด2กระปุก
อ๋อแล้วถ้าเกิดผ่านกระปุกที่2ไปแล้วเนี่ยอาการจากกระปุกแรก50%เนี่ยพอหมดกระปุกที่2เนี่ยมันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
คือกระปุกแรกอะหลวงพี่มันอาการมันเริ่มดี 50% ดีขึ้นพอกระปุกแรกหมดปุ๊บหลวงพี่ก็เลยทำการสั่งกระปุก 2พอฉันในกระปุก2ได้ไปประมาณ5วัน
ครับ ครับ ครับ
ปกติเลยโยม
อ๋อปกติเลยเหรอ
ปกติเลยหมายถึงว่ากระปุก2นะ
ครับ
กระปุก2นี่ฉันได้ประมาณ5วันแต่หลวงพี่ฉันวันละ2เม็ด
อาครับผม
ก่อนนอนอาการมันก็
ครับ
ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ
ปกตินี่ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นี่90หรือว่า100ไปเลย
ก็คือสำหรับณตอนนี้ก็คือให้100
อาๆครับ ให้เหรอโอ้โฮครับ
แต่กระปุก2ยังไม่หมดนะ
อ๋อยังไม่หมดครับผม
กระปุก 2ที่สั่งเนี่ย
ครับ
ก็คือตอนนี้กระปุก2อ่ะกินมั่งไม่กินมั่ง
อ๋อโอเค
เหลือวันละเม็ดแล้ว
อาโอเคลดได้ถ้าไม่มีอาการลดได้ครับผม
ลดแล้วใช่เหลือวันละเม็ดกินมั่งไม่กินมั่งก็ยังเหลืออยู่
โอ้โฮมันสุดยอดนะเนี่ย
กระปุก2
โอ้โฮไวมากปลูก2เริ่ม5เม็ดนี่จบเลย
ครับ
โอ้โฮอันนี้ผมไม่ได้มีสคริปต์ให้หลวงพี่เขานะ
กระปุก2
เออครับผม
กระปุก2เริ่มแบบเริ่มดีขึ้นแล้วหลวงพี่ก็ยังเหลืออยู่นะกระปุก2 แต่ตอนนั้นกินแค่วันละเม็ด
ครับ ทีนี้อยากให้หลวงพี่แบบว่าฝากเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปนี้แล้วกันนะครับว่า คนที่เป็นโรคนี้อยู่กำลังท้อกำลังแบบรักษาบางคนอะหลวงพี่เชื่อไหมกินยาเคมียาอะไรเงี้ยมาเป็น10-20ปีก็มีนะหมดเงินกันเป็นหลักแสนอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงถ้าได้มาเห็นคลิปนี้หลวงพี่อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้างครับอา
ครับ ก็ให้ญาติโยมลองมากินสมุนไพรตัวนี้ดูเพราะว่า หลวงพี่ก็อยากให้ญาติโยมหายแล้วกันนะอยากให้หายจากโรคภัย เพราะว่าคนเราก็มีโรคกันทุกคนแต่โรคนี้มันเป็นแล้วมัน ทรมาน ถ้าคนอื่น คนไม่เป็นไม่รู้โยม โรคนี้โรคแพนิคเนี่ยคนไม่เป็นไม่รู้บางคนหาว่าเราบ้าเราเพี้ยนเราอะไรต้องมาเป็นเอง แต่หลวงพี่เชื่อมั่นว่า ยาสมุนไพรตัวนี้ของหมอแมน
โอ้ผมไม่ได้หมอนะ <laughs>
เป็น ยังไง
เรียกว่าน้องแมนน้องแมนก็ได้ครับน้องแมน
คือสมุนไพรของน้องแมนนี่ก็หลวงพี่ก็ การันตี อันนี้ไม่ได้มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลย
ไม่ใช่หน้าม้าใช่ไหมครับ
ไม่ใช่หน้าม้า
<laughs>
หลวงพี่ ไปเจอน้องแมนที่ใน YouTube ลองเปิดดู ตอนแรกหลวงพี่ก็ยังไม่กล้าสั่งนะเพราะกลัวเป็นพวกมิจฉาชีพ ก็เลยได้เช็คไปเช็คไปเรื่อยก็จนได้ทำการสั่งก็ ยังไงโยม ก็อยากให้ฝากให้ โยมก็มาลองสมุนไพรของน้องแมนดูแล้วกันว่าดีหรือไม่ดีแต่หลวงพี่เชื่อมั่นว่า ความจริงก็คือความจริงนะโยมนะไม่มีหลอกลวงไม่มีอะไรไม่ได้หน้าม้าและหลวงพี่ ไม่ได้มีจิตใจที่แบบว่ายังไงหลอกญาติโยมหรือยังไงให้มันลองสัมผัสยาตัวนี้อยู่ก็ จะได้ใช้ชีวิตตามปกติ เหมือนอย่างที่หลวงพี่เป็นตอนนี้ก็คือหายจากโรคนี้แล้ว นะก็ ฝากไว้แค่นี้โยมนะยังไงก็ขอให้ญาติโยมที่เป็นอยู่หายจากโรคนี้หลวงพี่ก็อนุโมทนา
ครับ
ก็ขอให้ญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายจงหายจากโรคแพนิคขอให้สุขภาพแข็งแรงให้อายุยืนยาวมีจิตใจที่แจ่มใส นะก็ขอให้หลวงพ่อโสธรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงบันดาลให้ญาติโยมและทีมงานน้องแมนให้มีแต่ความสุขความเจริญในปีพุทธศักราช 2569 นี้ให้มีแต่ความสุขกันเอา
ครับ
สาธุสาธุ
โอ้โหน้อยๆนี่ก็ได้พรนะครับนี่ก็ดูแล้วก็ได้พรแล้วนะโอเควันนี้จริงๆอ่ะเชื่อไหมเพื่อนๆผมมาลืมหยิบสมุนไพรมาผมอาจจะมาถวายหลวงพี่2กระปุกเนาะอย่างน้อยๆหลวงพี่ก็กินมั่งไม่กินมั่งไงก็ได้เดือน2เดือนแหละ3เดือนอย่างว่าแต่ไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวแม่จะขึ้นรูปให้รายการสมุนไพรตรงไหนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะส่งออนไลน์มา
ครับ
ถวายหลวงพี่2กระปุก
ครับเอาได้เอาสาธุโยม
โอเคเนาะ ครับ ก็วันนี้ขอบคุณหลวงพี่มากๆนะครับที่สละเวลานะครับให้ผมได้มาอัดวิดีโอเนาะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องได้อะไรกันเลยนะหลวงพี่เขาเต็มใจเพราะว่าเหมือนเป็นสะพานบุญเนาะช่วยเหลือให้คนอื่นแบบสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับ
โอเควันนี้ก็จบประมาณนี้นะครับ
ขอเจริญพรโยมมา
ครับ
ที่หลวงพี่ไปทำมาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย
อันนี้คือแอคโคหัวใจนะหลวงพี่
แอคโคมาล่าสุดเนี่ยที่หลวงพี่เป็นล่าสุดเลย
ที่แบบแอคโคมาก็ปกติใช่ไหม
ปกติ
แล้วก็มารู้เป็นแพนิคใช่ไหมครับ
เดี๋ยว รูปนี้เอ็กโคล่าสุด
โอ้โหอันนี้แปะเยอะกว่าเดิม
เอ็กโคล่าสุด เวลา
ขอถ่ายหนึ่งนะตรงนี้
ปีที่แล้วเนี่ยโยม ใช่ไหมเนี่ยมันขึ้นปะ
ครับขึ้นอยู่ครับ ขอดูรูปเต็มๆเลย โอ้โหอันนี้แปะเต็มไปหมดนะ
อันนี้คือเอ็กโคแล้วก็ วิ่งอะไรเขาเรียกว่าอะไรโยมเกี่ยวกับหัวใจ หัวใจเต้นแรง
ครับคลื่นหัวใจ
เอ็กโคแล้วก็อุลตราซาวด์หัวใจ แล้วก็วิ่งบนลู่
อืมไม่เจออะไรเลย
วิ่งบน ไม่เจอ หมอบอกปกติแล้วพอเสร็จจากเคสนี้เสร็จปุ๊บ หมอก็ ให้หลวงพี่ นัดพบจิตเวช เขาออกใบให้หลวงพี่เลยออกไอ้ใบหมอนัดเนี่ยแต่หลวงพี่ไม่ได้เก็บไว้เมื่อกี้